อัพหันมา ดีไว้ตก
สวยดีไวตกดีไวตก
เอาเหยื่อลม เหยื่อลมดีไว้ตก เออสองตัว อันนี้เหรอ
หาย
สวย สวยจัดอัพ สวยจัดอัพ โคตรสวยอัพ โคตรสวยอัพ
เฮ้ยช่ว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 ย โอ้
แล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยไม่เด่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ยมึงมั่วแล้ว โอ้ยตื่นเต้นเว้ย เจ